เอ่อ เดี๋ยวมาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ ก็อันนี้เราจะใช้แค่สามสีนะคะ ก็จะเป็นแล้วแต่คุณเลยว่าคุณอยากได้ดอกสีอะไรค่ะ แต่ทีนี้ก็จะทำเป็นสีอ่ะตรงกลางนี้จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่า เชือกฟอกสีดิบนะคะ ก็จะใช้สามสีนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณเลย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการทำลายนี้นะคะ ก็จะใช้สองสีเหมือนเดิม ก็คือตัวนี้แล้วก็เป็นเชือกฟอกนะคะ ตัวนี้ เข็มก็จะเป็น อ่า ใช้ขนาด ห้า ห้าทับศูนย์ นะคะ แล้วก็จะมีเข็ม อันนี้เดี๋ยวไว้เก็บงาน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ก็วิธีการทำนะคะ คุณก็ นี่นะคะ พันมาแบบนี้นะคะ ใช้ไหมเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวมา โซ่สาม โซ่สามนี้คือหนึ่งหลักนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบสองหลักนะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่งแล้วนะคะ หลักที่สอง ลงไปในนี้ ดึงขึ้นมา หลักที่สอง หลักที่สามค่ะ แล้วก็หลักที่สี่ คุณทำไปให้ได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ได้ สิบสอง หลัก ได้ทั้งหมด สิบสอง หลักแล้วนะคะ คุณก็ดึงตรงนี้ปลายไหมนี่แหละค่ะ ดึงให้มันชิดกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คุณก็ อันนี้คือโซ่ โซ่ โซ่สามที่เราขึ้น เห็นไหมคะ เรานับจากด้านล่าง หนึ่ง สอง ในหลักที่สาม แทงลงมา ดึงลอดมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณตัดไหมเลยเดี๋ยวเราตัดยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บงานใช้ ใช้เข็ม เสร็จแล้วค่ะ อ่า คุณเห็นตรงนี้ไหม เนี่ยค่ะ เอา เนี่ยค่ะ คุณลอดเข้าไป เพื่อจะดึงไหมให้มาอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเลย ไม่เก็บไหมตอนนี้นะคะ เราสามารถ หลักถัดไปเนี่ยค่ะ แถวถัดไปเนี่ยจะเป็นสีเหลือง เราจะเก็บไปพร้อมกับถัก ถักสีเหลืองนี้นะคะ วิธีการถัก อ่า อันนี้แถวต่อไปนะคะ เอาสีเหลืองมา คุณแทงไปบนหลักนี้นะ เห็นไหม ทั้งหมด สิบสอง หลักตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น สิบสอง หลัก คุณแทงไปตรงไหนก็ได้ อยู่บนหลักนี้ นี่ค่ะ ให้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสีเหลืองค่ะ วางไว้แบบนี้ เกี่ยวดึงเข้ามา เอาเส้นไหมข้างหลังนี้ พาดมาข้างหน้า ตรงนี้นะ เพื่อล็อกไหมนะคะ คุณขึ้นโซ่สอง อันนี้เราจะทำเป็น เป็นดอกแล้วนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปในหลักเดิม คือหลักนี้ หลักนี้นะ แทงลงไปในหลักเดิม เก็บไหมไปด้วยนะ ทั้งสีเหลือง ทั้งสี สี สีน้ำตาลเลย ดึงขึ้นมาค่ะ ปลดสองหลัก เรายังไม่ปลดหมดนะคะ เราจะทำอีกหนึ่งรอบ พันหัวเข็ม แทงลงไปในหลักเดิมค่ะ คือหลักนี้ หลักที่เราแทงเนี่ยนะคะ แทงลงไป ดึงขึ้นมา ปลดสองหลักนะคะ จะเหลือสามห่วง แล้วก็ปลดทีเดียวเลย แบบนี้ อันนี้คือหนึ่งกีบเลยนะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม ลงในหลักถัดไปคือหลักนี้นะคะ หลักที่สอง แทงลงไปค่ะ ตรงนี้นะ ดึงขึ้นมาค่ะ ปลดสองห่วงนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงในหลักเดิม ดึงขึ้นมา ปลดอีกสองห่วงนะคะ พันหัวเข็มนะคะ ลงไปในหลักเดิม ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปลดอีกสองห่วง อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ทำไปด้วยกัน แล้วก็ดึงลอดออกมาหมดเลย กีบที่สองแล้วค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็คุณไปทำทั้งหมด อ่า สิบสอง สิบสองกีบนะคะ อันนี้ได้สอง สองกีบแล้ว พันหัวเข็มนะคะ ลงไปในหลักนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย หลักถัดไป ดึงขึ้นมาค่ะ ปลดสอง เก็บไว้ก่อนนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปในหลักเดิม ดึงขึ้นมาค่ะ ปลดอีกสองค่ะ พันหัวเข็มนะ แล้วก็ดึงไปนี้ ดึงขึ้นมา แล้วก็ปลดสอง เราจะทำทั้งหมดสามหลักนะคะ อยู่ในหลักเดียวกัน เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปลดทีเดียวเลย ทีนี้คุณก็ไปทำให้มันครบทั้งหมด สิบสอง กีบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คือตรง ตรง ตรงนี้ละ กีบที่ สิบสอง มาต่อนะคะ ก็อันนี้กีบสุดท้ายละ ทั้งหมด สิบสอง กีบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขั้นด้วยโซ่สองนะ คุณก็หลักที่สามบนนี้เนี่ยค่ะ หลักนี้เลย แทงลงไป ดึงลอดมา แล้วก็ดึงลอดมาอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วคุณก็ตัดไหมเลย จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เสร็จแล้วเราจะมาแถวที่สามกับแถวที่สี่กันนะคะ โดยใช้ อันนี้เป็น เป็นเชือกฟอกสีดิบนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณขึ้น แทงไปในนี้ ในรูนี้นะ นี่นะ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาไหมเนี่ยให้มาอยู่ด้านหลังก่อน วิธีการก็เหมือนเดิม สอดเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ดึง ให้มันอยู่ด้านหลังแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เอาไหมเนี่ยค่ะ มาไว้ล็อกมาด้านหน้า แบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงหลักไปอีกสองหลักค่ะ เก็บไหมไปด้วยนะคะ หลักตรงนี้อีกสองหลัก หนึ่ง สอง รวมโซ่แล้วจะเป็นสามหลักนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง นี่นะคะ ก็จะลงเห็นไหมคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ตัวนี้ ตรงนี้เราจะเป็นมุม มุมนะคะ ก็คือจะมุมตรงนี้ สามหลักนะคะ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็จะลงสามหลัก เนี่ยค่ะ จะลงสามหลัก ช่องนี้เราจะลงสามหลักนะคะ สามหลักคั่นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ลงอีกสามหลักในช่องนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้สามหลักแรกเนี่ยคือเราจะเป็นมุมนะคะ แล้วก็ลงสามหลักในช่องนี้ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงอีกสามหลัก ทีนี้ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ จะเป็นมุมนะ ก็ถ้ามุมก็จะเป็นลงสามหลักคั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลักนะคะ อันนี้เราโซ่หนึ่งก่อนนะ เราจะทำมุมแล้วนะคะ ก็ลงสามหลักในช่องนี้ อันนี้หลักที่สามนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลักในช่องเดียวกันก็คือช่องนี้นะคะ ช่องเดียวกัน ตรงนี้เราจะเป็นมุมนะ นี่มันจะเป็นมุมแล้วเห็นไหมคะ ทีนี้ให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้สามหลักนะคะ ตรงนี้เป็นมุม เห็นไหมคะ ลงสามหลักคั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสามหลัก ทีนี้ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเลย ก็จะเหมือนตรงนี้ละ ลง อ่า คั่นด้วยโซ่หนึ่งก่อน คั่นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงสามหลักในช่องนี้ก็จะเหมือนตรงนี้ละ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงอีกสามหลักตรงนี้ ต่อไปค่ะ เป็นมุม สองหลัก คั่นด้วยโซ่หนึ่งก่อน แล้วก็มุม ลงตรงนี้สามหลัก มุมเนี่ยจะขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ลงไปอีกสามหลักในช่องเดียวกัน ในช่องนี้ เนี่ยในช่องนี้ลงอีกสามหลัก เราจะทำเป็นมุมให้เขา ทีนี้ก็จะวนมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็จะวนมาแบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงด้วยสามหลัก เหมือนกันตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งก่อนนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงด้วยสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงสามหลัก ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ก็จะเหมือนเดิมเลย ทำวนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตรงนี้นะ มาต่อนะคะ ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้ว เหมือนเดิมเลยอย่างที่บอกก็คือตรงนี้เป็นมุมนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงสามหลัก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งลงสามหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมเหมือนเดิม เราก็จะวนมาจนถึงสุดท้ายแล้ว ทีนี้อันนี้ อันนี้ที่เราเริ่มเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือมุมอีกหนึ่งมุม แต่ครึ่งเดียวเราจะทำให้มัน อ่า ให้มันเป็นมุมเสร็จตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วนะคะ คุณก็ลงไปตรงในนี้อีกสามหลักนะคะ หลักที่สอง ตรงนี้สามหลักนะคะ แบบนี้ ขั้นด้วยโซ่สอง แทง อันนี้คือหลักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงในหลักที่สามตรงนี้ แทงลงไป ดึงมา อ่า ทีนี้รอบนี้เราไม่ตัด ไม่ตัดไหมแล้วนะคะ เราจะทำเป็นรอบ เห็นไหมคะ เราจะทำรอบแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือเราจะลงตามหลักเลยนะคะ ขึ้นด้วยโซ่สาม ลงหลักทุกหลักเลยค่ะ อันนี้คือหลักแรกหลักโซ่นะ หลักที่สอง หลักที่สามเนี่ย คุณก็ลงตามหลักไปเลย หลักที่สองก็สองไปเลยค่ะ อันนี้หลักที่สาม คุณลงตามหลักไปเลยค่ะ ในตรงนี้คือหนึ่งหลัก เห็นไหมคะ หนึ่งหลัก คุณก็ลงไปหนึ่งหลัก ลงไปทุกหลักค่ะ ตรงนี้สามหลัก คุณก็ลงสามหลัก อย่าลืมในช่องนี้นะ หนึ่งหลัก อันนี้คือมุมแล้วนะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงมุมเนี่ย หลักก็มีสามหลักเห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม คุณก็ลงทุกหลักเลย ลงให้ครบทุกหลักนะ เห็นไหมคะ ลงแบบนี้ ทีนี้ตรงมุมนี้เราจะลงในนี้แค่สองหลักนะคะ แค่สองหลักนะคะ หนึ่งนะคะ สอง แบบนี้ คั่นด้วยโซ่ สอง ค่ะ แล้วก็ลงอีกสองหลักในมุมเนี่ยค่ะ ในนี้อีกสองหลัก นี่ค่ะ เห็นไหม ถักจนมาถึงตรงนี้ ในหลักนี้เรา ข้างล่างเนี่ยเราเป็นสาม แต่พอหลักสุดเนี่ย แถวสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้เราจะลงแค่สองหลัก คั่นด้วยโซ่สองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลงอีกสองหลัก ทีนี้คุณก็ทำไปจนจบถึงนี่เลยนะคะ ไปจนถึงนี่เลยเหมือนกันเลย นะคะ ทำไปจนถึงนี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตรงนี้นะ มาต่อนะคะ ก็ถักมาจากตรงนี้นะ นี่คือ คือแถว อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ จากตรงนี้มาถึงเนี้ยจะได้สิบเจ็ดหลักนะคะ สิบเจ็ด ลงในช่องนี้จะเป็นหลักที่ ตรงนี้ตรงมุมแล้วนะ มุมสุดท้ายแล้วนะ หลักที่สิบแปดนะคะ หลักที่สิบเก้า คุณต้องให้ได้สิบเก้าหลักนะ ถ้าไม่ได้สิบเก้าหลักคือ คือผิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวแผ่นอื่นมันจะไม่เท่ากันนะ คุณนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ อันนี้คือสุดท้ายก็คือโซ่สอง เสร็จแล้วคุณตัดเชือกนะคะ ให้ใส่ก็ยาวนิดนึงเนาะ แล้วก็ให้ใส่ดึง ดึงมา ดึงแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เข็ม ให้มันเป็นโซ่เหมือนกันนะคะ คุณก็เอาเข็มเนี่ยค่ะ อ่า บางคนก็อาจจะทำ อ่า สอยทุก ทุกแถวนะ แต่ว่าของคนถักเนี่ย จะสอยแค่แถวเดียว ให้มันเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเรา ยังไงเราก็ถักปิดอยู่แล้วอะ แถวอื่นอะ พอแถวเนี้ยแถวสุดท้ายก็คือจะให้มันเป็นลักษณะโซ่นะคะ วิธีการ วิธีการให้มันเป็นโซ่เหมือนกันนะ อันนี้คือ อันนี้คือหลักโซ่สามหลักนะ คุณเห็นไหม อันนี้คือหลักโซ่สามหลักนะ หลักนี้ คุณแทงเข้าไปในหลักนี้เนี่ยค่ะ หลักนี้นะ เอาเข็มเนี่ยแทงเข้าไปในหลักนี้ แบบนี้นะ ดึงลอดออกมา แบบนี้ นะคะ แล้วก็เอาเข็มเนี่ย มา ตรงนี้เป็นโซ่สองเห็นไหม หนึ่ง สอง เอาเข็มเนี่ยค่ะ แทงไปในหลักนี้ หลักโซ่สองเนี่ย อันนี้หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แทงลงไป คุณแทง แทงในหลักนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะเป็นโซ่ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นโซ่ ทีนี้คุณก็เก็บชิ้นงานได้เลย เก็บแล้วแต่คุณเลยนะ เก็บยังไง ก็จะสอยมาเรื่อยๆ แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวไปเก็บทีหลังนะ คุณไปเก็บเอาเองนะ ถ้าใช้ เข็มมันก็จะง่ายหน่อย ถ้าไม่มีเข็มคุณก็ใช้เข็ม เข็มฟักนี่แหละ นะคะ ก็เก็บเข้าไปลึกๆเลย เราจะซิกแซก ซิกแซก ให้ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ เราก็เก็บเข้าไป เสร็จแล้วย้อนกลับมาหน่อยก็ได้ แบบนี้ เนี่ย เสร็จแล้ว คุณก็ตัด ชิ้นงาน ตรงนี้ที่เราถักเก็บไปอะค่ะ มันเก็บเข้ามาลึกแล้ว เราก็ตัดได้เลย นะคะ ตรงไหนที่ว่ายังเก็บไม่ ไม่ลึกเนี่ย คุณก็ อันอย่างอันเนี้ยก็เก็บได้อีก หรือว่าถ้าคุณพอแล้วเห็นไหม แต่มันก็เก็บเข้ามาแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตัดได้เลย ถ้า ถ้าคุณยัง ยังไม่ได้เก็บเข้ามา เวลาเราถักเนี่ย ไม่ได้เก็บเข้ามา คุณก็สอดเข้าไปลึกๆนะ ให้มันจะได้ไม่ จะได้ไม่หลุดเนาะ ชิ้นงานเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ คุณจะใช้สีอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเอาสีตามคนถักนะ ทำทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะ อันนี้ลายง่ายแล้วนะ ง่ายสุดเลย สอง ทั้งหมด สิบเก้า แผ่นนะคะ เนี่ย สิบเก้า แผ่น คุณก็ไปถักมาให้ได้ สิบเก้า แผ่นแล้วเดี๋ยวคลิป อ่า เดี๋ยวถัดไปเราจะมาต่อชิ้นงานกันนะคะ